โอ้โห ทุกคนดูสีสันสีคือดีมากๆใช้ได้นะผมว่าเวลาที่เขาคำนวณมาเนี่ยมันกำลังดีนะเนื้อกุ้งไม่แข็งจนเกินไป ฮันนี่โทสเปล่าๆก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยยังกรอบทุกคนกรอบมาก เอาละครับสวัสดีครับมงคลดูที่น่ารักของผมทุกท่านสวัสดีวัยรุ่นไทยแลนด์ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมมีอะไรเจ๋งๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วเป็นคลิปที่ภูมิใจนำเสนอสุดๆเลยช่วงนี้แน่นอนครับอะไรก็แพงไปหมดเนาะท่านผู้ชมน้ำมันรถก็แพงน้ำมันพืชก็แพงล่าสุดไปเดินเซเว่นเมื่อวานตกใจเลยท่านผู้ชมน้ำมันพืชขวดละเกือบ70 บาทเกิดมา30 ปีไม่เคยกินน้ำมันพืชขวดละ70 บาทคิดว่าในคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์แน่นอนทั้งคนที่รักสุขภาพและคนที่ต้องการที่จะประหยัดเงินวันนี้ครับผมมีของดีมาฝากครับเราจะมารีวิวหม้อทอดไฟฟ้าไร้น้ำมันรุ่นใหม่ล่าสุดจากxiaomiกันมาถึงมือของผมแล้วครับแล้วก็ล่าสุดเปิดตัวในบ้านเราอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเจ้า Mi Smart Air Fryer 3.5 ลิตรล่าสุดเปิดราคาเรียบร้อย 2,499 บาทมาพร้อมกับการใช้งานที่รองรับภาษาไทยทั้งหมดแล้วก็ณตอนนี้น่าสนใจมากๆเขามาพร้อมกับโปรโมชั่นด้วยครับถ้าเพื่อนๆซื้อตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 มิถุนารับเลยทันทีครับเครื่องชั่งน้ำหนัก Xiaomi Smart Scale 2 มูลค่า 490 บาท คุ้มมากๆยังไงถ้าดูคลิปนี้จบและต้องการที่จะซื้อจริงๆรีบซื้อเลยครับโปรโมชั่นโดนใจสุดๆเลยเจ้ารุ่นนี้ครับแน่นอนเปิดราคา 2,499 บาทเป็นหม้อทอดไฟฟ้าไร้น้ำมันที่มีกระแสแรงมากๆแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนได้ไปหิ้วมาใช้นะครับตอนนั้นเนี่ยผมว่ามันใช้งานลำบากไปนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีเมนูการใช้งานภาษาไทยรุ่นนี้มีเมนูภาษาไทยเรียบร้อยแล้วก็ปลั๊กที่เพื่อนๆจะได้ก็จะเป็นปลั๊กที่รองรับการใช้งานในบ้านเรานะครับมาพร้อมกับปลั๊กที่เป็นปลั๊ก3ขาแบบนี้สิ่งที่เพื่อนๆจะได้กลับในราคา 2,499 บาทถ้าถามว่าแพงไหมส่วนตัวผมคิดว่าไม่แพงนะครับจะได้หม้อทอดไฟฟ้าไร้น้ำมันที่มาพร้อมกับความจุการใช้งาน 3.5 ลิตรรองรับการใช้งานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทอดด้วยลมร้อนสามารถที่จะอบอาหารต่างๆได้ละลายน้ำแข็งได้รองรับการใช้งาน Google Assistant เชื่อมต่อการใช้งานสั่งการผ่านตัวแอปพลิเคชันMi Home ได้เลยเรื่องแรกเลยครับที่ผมจะมาพูดให้ฟังครับเรามาเริ่มต้นกันที่ดีไซน์ตัวเครื่องของเจ้าหม้อทอดไฟฟ้าไร้น้ำมันรุ่นนี้กันก่อนถ้าเราจะพูดถึงดีไซน์ของเจ้า Mi Smart Air Fryer 3.5 ลิตรรุ่นนี้ครับจะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันที่มาพร้อมกับดีไซน์ขนาดกระทัดรัดรูปทรงมีดีไซน์ออกแบบสไตล์แบบมินิมอลใครที่ชอบอะไรที่ออกแนวแบบมินิมอลมินิมอลนะครับเอาไปไว้ในห้องครัวเอาไปไว้ตามร้านอาหารต่างๆมีดีไซน์ที่โดดเด่นแน่นอนรุ่นนี้น้ำหนักโดยรวมเขามีน้ำหนักมาให้ 5.2 กิโลกรัมนี่คือน้ำหนักที่รวมตัวตะกร้าหรือว่าตะแกรงหม้อทอดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้าเป็นน้ำหนักที่ไม่รวมตะกร้าหรือตะแกรงหม้อทอดก็จะมีน้ำหนัก 3.9 กิโลกรัม ตัวน้ำหนักตะแกรงเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ราวๆประมาณ 1 กิโลนิดๆประมาณนี้นะครับ ถือว่า ไม่ได้หนักมากกับการที่เราจะยกทำอาหาร ก่อนอื่นเรามาพูดถึงตัวตะกร้าหม้อทอดกันก่อนก็แล้วกันสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะครับ จุดเด่นเลยที่อยากให้เพื่อนๆทราบเลย ผมคิดว่าน่าจะแตกต่างแน่นอนกับหม้อทอดรุ่นทั่วๆไป ในรุ่นนี้นะครับเขาจะมีตัวตะแกรงย่างมาให้เรา ตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราย่างหรือว่าทอดอะไรเนี่ย มันจะทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากขึ้น ถ้าเราใช้งานเพียวๆแบบนี้ เราจะกินได้ต่อครั้งนะครับประมาณ 1-5 คน แต่ถ้าเราใช้งานร่วมกับตะแกรงก็จะเพิ่มเป็น 2 เท่า เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ สามารถที่จะทำทีละเยอะๆได้เลย ซึ่งแตกต่างจากหม้อทอดรุ่นทั่วๆไปแน่นอน ด้านในเขาจะมีตัวเพชรทอดมาให้ด้วย ไม่รู้ว่ามันอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าในเมนูเขาเขียนว่าเพชรทอด ตัวเพชรทอดก็จะมาพร้อมกับการเคลือบสารเทฟลอนมาให้ ไม่ต้องกลัวว่าอาหารต่างๆที่เราเอามาย่างหรือว่าเอามาทอดเนี่ยจะติดตรงตะแกรงตรงนี้ เพราะว่าทางxiaomiเขามีการเคลือบสารกันติดมาให้เรียบร้อย บริเวณตรงนี้เขาจะมียางที่เอาไว้คอยป้องกันเวลาที่เราใช้งานแล้วจะไปขีดข่วนกับหม้อด้านในมาให้ทั้งหมด 4 จุดเป็นการออกแบบที่ใส่ใจมากๆ บริเวณด้านในตรงนี้ก็จะเป็นตะกร้าที่เอาไว้สำหรับทอดทำอาหาร มีการเคลือบสารมาให้เรียบร้อย ความแข็งแรงทนทานไม่ต้องกลัวนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอน ตรงนี้เวลาที่เราเอาไปล้างหรือว่าทำความสะอาด เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปใส่เครื่องล้างจานได้เลยทำอาหารเสร็จเอาไปทิ้งในเครื่องล้างจานได้เลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีปัญหาใดๆ ต่อมาเรามาพูดถึงตัวเครื่องกันต่อสำหรับตัวเครื่องของรุ่นนี้นะครับ เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันที่ผมคิดว่าการใช้งานไม่ได้ซับซ้อนมาก การใช้งานง่าย เหมาะกับทุกเพศทุกวัย บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ เขาจะมีปุ่มที่เอาไว้สำหรับปิดเปิดเครื่องมาให้ทั้งหมด 1 ปุ่ม แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มการใช้งาน เวลาที่เราใช้งานเราสามารถที่จะหมุนเลือกเมนูการใช้งานได้ และเราต้องการกดตกลง เราก็สามารถที่จะกดลงไปตรงนี้ได้เลย แล้วก็บริเวณตรงนี้เขาจะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ OLED แล้วก็อย่างที่ผมพูดไปในรุ่นนี้รองรับการใช้งานเมนูภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวหนังสือ ที่ให้มาก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่และคิดว่าคนที่สายตาไม่ค่อยดีนะครับ หรือว่ามีปัญหาทางด้านสายตาน่าจะอ่านได้ การใช้งานต่างๆ ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ หมุนเพื่อที่จะเลือกใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ กดตรงไปเพื่อที่จะตกลงในการใช้งาน ถ้าอยากจะย้อนกลับมาก็กดค้างเอาไว้ง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็ลองไปใช้งานกัน บริเวณด้านบนตรงนี้มีโลโก้xiaomiแล้วก็จะมีช่องที่เอาไว้ดูดลมเข้าไป แล้วก็บริเวณด้านหลังเขาก็จะมี ช่องที่เอาไว้ปล่อยลมร้อน เวลาที่เราใช้งานเรื่องของระบบระบายความร้อนก็ไม่ต้องกลัวว่าตัวเครื่องจะร้อนสะสมนะครับ สามารถที่จะใช้งานต่อเนื่องได้ เพราะว่าผมใช้งานจริง ๆ แล้ว บริเวณด้านล่างตรงนี้ทั้งสองฝั่งเขาจะมีช่องระบายความร้อนมาให้เรานะครับ เพื่อที่จะลดปัญหาทางด้านของความร้อนสะสม สามารถใช้งานต่อเนื่องได้เลยแบบสบายๆสิ่งที่คุณจะต้องระวังคุณต้องระวังช่องที่ปล่อยลมร้อนบริเวณด้านหลังเวลาที่เพื่อนๆวางใช้งานเนี่ยอาจจะต้องเว้นระยะจากฝาผนัง เรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยในรุ่นนี้ที่เขาให้มาก็ถือว่าให้มาดีนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับด้านล่างเนี่ยตรงนี้นะครับเขาจะมีสวิตช์ที่เอาไว้สำหรับตัด การใช้งาน เวลาที่เพื่อนๆเอาตัว ตะกร้าถอดออกมาเนี่ยนะครับตัวระบบจะทำการตัดการทำงานอัตโนมัติ แล้วก็รุ่นนี้เท่าที่ผมลองใช้งานมาสิ่งที่ผมชอบก็คือ เวลาที่เพื่อนๆดึงตัวตะกร้าออกมาหรือว่าหม้อทอดออกมาเนี่ยเวลาที่เราดึงออกมาแล้วเราใส่เข้าไปต่อปุ๊บอย่างเงี้ยมันจะทำงานให้เราอัตโนมัติทันทีนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องไปกดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนี่คือสิ่งที่โอเคมากๆ แล้วก็ผมคิดว่าเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยกันได้ในระดับหนึ่งแน่นอนนะครับดึงออกมาเครื่องตัดเสียบเข้าไปเครื่องทำงาน อีกอย่างหนึ่งเท่าที่ผมได้ลองใช้และผมอยากจะมาพูดให้เพื่อนได้ฟังแอบขัดใจผมนิดหนึ่งบริเวณด้านในนะครับ ตรงนี้ถ้าเรามองในมุมแบบนี้ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ บริเวณตรงท่อส่งความร้อนเนี่ยนะครับเขาจะมีตะแกรงจุดเด่นของเขา มันจะกันเวลาที่เราใช้งาน แต่ตรงนี้เนี่ยมันก็มีข้อสังเกตนิดหนึ่งบริเวณตรงนี้ตรงตะแกรงเนี่ยมันจะไม่สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ ผมอยากจะให้มันถอดออกมาทำความสะอาดได้ รุ่นนี้เรื่องของการทำความร้อนตามสเปคนะครับก็จะรองรับการทำความร้อนได้สูงสุดตั้งแต่ 40 องศาจนถึง 200 องศา แล้วก็ท่อทำความร้อนนะครับหรือว่าพลังงานตามสเปคก็จะมาพร้อมกับพลังงาน 1,500 วัตต์ ซึ่งถือว่ามีพลังงานที่ให้มาเยอะมากๆ เมื่อเทียบกับหม้อทอดของหลายๆแบรนด์ เพื่อนๆลองไป search ได้เลยกับในราคาประมาณนี้นะ มีไม่กี่รุ่นที่จะได้พลังไฟหรือว่าท่อความร้อนแบบ 1,500 วัตต์ ส่วนใหญ่เท่าที่ผมไปลอง search เล่นๆนะครับ ก็จะมีมาให้ประมาณ 1,200 จนถึง 1,300 วัตต์ประมาณนี้ ซึ่งจุดเด่นของเจ้ารุ่นนี้พอมันมีพลังงานมาให้ถึง 1,500 วัตต์เนี่ย มันก็จะทำให้ตัวเครื่องร้อนเร็วกว่าหม้อทอดรุ่นอื่นๆ แล้วก็จะมีความร้อนที่สมดุลทำให้เวลาที่เราทำอาหารอะไรต่างๆ ความร้อนมันจะทั่วถึงมากขึ้น นี่คือจุดเด่นที่เพื่อนๆควรที่จะทราบเอาไว้ ตัวเครื่องจริงๆแล้วเท่าที่ผมลองใช้ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็ตามแบบสไตล์ของหม้อทอดรุ่นทั่วๆไป ถ้าจะให้ผมติดนะ ผมจะติดอยู่ 2 เรื่อง ผมไม่ค่อยชอบ ที่มันเป็นสีขาวสักเท่าไหร่ ดีไซน์มันเอาใจคนมินิมอลจริงๆนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเราจะพูดถึงการใช้งานระยะยาวเนี่ยด้วยตัวเครื่องที่มาพร้อมกับสีขาวเนี่ยแล้วเราต้องทำอาหารบ่อยๆมือเรามันๆอาจจะไปจับมีคราบสกปรกอาจจะทำให้ตัวเครื่องเหลืองได้อันนี้ไม่รู้นะว่ามันจะเหลืองจริงๆหรือเปล่าแต่มันเป็นเรื่องที่ผมไม่ค่อยชอบเพราะหม้อทอดส่วนใหญ่ทุกคนลองไปดูเลยจะไม่ค่อยมีสีที่เป็นสีขาวสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำตาลสีดำอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วก็จะเป็นเรื่องของตะแกรงตะแกรงตรงนี้น่าจะถอดออกมาได้ทำความสะอาดอาจจะยากนิดหนึ่งนี่คือดีไซน์หลักๆของเจ้าหม้อทอดไฟฟ้าไร้น้ำมันรุ่นนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองใช้งานเดี๋ยวเรามาลองทำอาหารกันดีกว่านะครับว่าทั้งเรื่องของฟีเจอร์การใช้งานแล้วก็การทำอาหารจริงๆมันจะตอบโจทย์หรือเปล่ากับราคา 2,499 บาทเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ผมจะให้แบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนโอเคครับเตรียมของเรียบร้อยครับสิ่งแรกที่เราจะมาทำกันเรามาลองกุ้งอบชีสกันดีกว่าก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะมาเริ่มทำกันครับเดี๋ยวผมพามาดูการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันกันก่อนก็แล้วกันแน่นอนผมเคยพูดไปแล้วว่าในรุ่นนี้จุดเด่นของเขาจะเป็นหม้อทอดไฟฟ้าไร้น้ำมันที่สามารถสั่งการผ่านแอปพลิเคชันได้การเชื่อมต่อผมจะไม่มาสอนเพราะว่าวิธีการเชื่อมต่อก็คล้ายๆกับ Ecosystem ของ Xiaomi รุ่นทั่วไปเพื่อนๆก็เปิดฟังก์ชันการใช้งาน Wi-Fi แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เป็น 2.4G การใช้งาน Wi-Fi จะรองรับ Wi-Fi ที่เป็น 2.4G คิดว่าน่าจะไม่ยากเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวการใช้งานสิ่งแรกเลยสิ่งที่ควรจะต้องมีครับเพื่อนๆจะต้องดาวน์โหลดตัวแอป Mi Home ก่อนรองรับการใช้งานทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะดาวน์โหลดผ่านตัว Google Play หรือว่า App Store ได้เลย โอเค พอเราเปิดเข้ามา นี่คือการเชื่อมต่อเรียบร้อย เราก็จะเห็นหน้าเมนูการใช้งานของหมี่หม้อทอดไฟฟ้าไร้น้ำมัน กดเข้าไปปุ๊บ เราก็จะเห็นโหมดการใช้งานต่างๆ ก็จะมีพวกตั้งค่าการใช้งานด้วยตนเอง มีของทอด ปีกไก่ ปลา สเต็ก กุ้ง อบผลไม้นะครับ เค้กหรือว่าผักต่างๆ รุ่นนี้ความเจ๋งของเขานะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะกำหนดอุณหภูมิ แล้วก็นาทีสำหรับการทำอาหารผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลย ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ไหน เพื่อนๆก็สามารถที่จะสั่งการใช้งานผ่านแอปตัวนี้ได้เลย เจ๋งมากๆ อีกหนึ่งอย่างที่ผมโปรดปรานมากๆ เขาจะมีสูตรการทำอาหารมาให้เราได้เลือกมากถึง 100 กว่าเมนู และในอนาคตจะมีอัปเดตอีก ลองดูเล่นๆก็จะมีพวกหอมทอดบรอกโคลีย่าง ไข่อบ พอกดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีพวกวัตถุดิบต่างๆ ที่เราจะต้องเตรียมส่วนผสมคิดว่าตัวเองเป็น MasterChef เลยทีเดียวเชียว ก็จะมีวิธีการใช้งาน มีเคล็ดลับขั้นตอนต่างๆ ว่าทำยังไงบ้าง ผมว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ create ทำอาหารผ่านตัวสูตรอาหารที่เขามีมาให้ได้เลย ซึ่งวันนี้ที่เราจะมาทำกันก็คือตัวกุ้งอบชีส วิธีการใช้งานก็ประมาณนี้นะวางนู่นนี่นั่นว่าสมควรที่จะวางยังไงนะครับแต่ว่าผมไม่มีฟอยล์นะฟอยล์ผมเอาไปทำอย่างอื่นหมดแล้วผมจะไม่วางบนฟอยล์ก็แล้วกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มใช้งานกันดีกว่าขออนุญาตทำเสร็จใส่เสร็จตัดภาพตอนมันเสร็จเลยเพื่อความรวดเร็วโอเคเดี๋ยวเรามาลองใส่กันแล้วก็ลองใช้งานกันนะครับผมจะวางไว้บนตะแกรง แล้วก็จะลองทำพร้อมกัน3ตัวเลยนะครับทุกคนแฟนผมเตรียมของมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ วางลงไปเลยนะน้ำจิ้มพร้อมครับติดอย่างเดียวไม่มีเครื่องดื่มแล้วก็ ยัดเข้าไปครับ ใส่เข้าไปปั๊บการใช้งานแนะนำเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับเวลาที่เพื่อนๆจะถอดตัวตะกร้าออกมานะครับเวลาที่เพื่อนๆจับเนี่ยพยายามอย่าจับข้างๆเครื่องให้จับด้ามตรงนี้แล้วก็จับตัวเครื่องด้านบนมันจะไม่ร้อนถ้าจับข้างๆเครื่องเนี่ยมันจะร้อนแนะนำให้จับด้ามแล้วก็จับด้านบนนะครับแล้วก็ดึงออกมาถ้าใช้งานมือเดียวเนี่ยอาจจะยากหน่อยแนะนำให้ใช้2มือโอเคเดี๋ยวเราลอง สั่งผ่านตัวแอปพลิเคชันเขาก็จะมีอุณหภูมิบอกด้วยว่าสำหรับอาหารตัวนี้ใช้อุณหภูมิกี่องศาแล้วก็ใช้ระยะเวลาเราทำอาหารกี่นาทีถ้าใครแบบอยากจะอุ่นก็สามารถติ๊กเพื่ออุ่นได้แต่เราจะทำเราจะไม่ติ๊กเพื่ออุ่นเรากดเริ่มไปเลย ตัวเครื่องทำงานเรียบร้อยภายในแอปเขาก็จะมีบอกด้วยนะว่าเสร็จสิ้นเวลากี่นาทีนะครับเราทำนู่นทำนี่เรากลับมาดูก็ได้ก็จะเสร็จตอน 4 ทุ่ม 36 นาทีนะเริ่มต้นตอน 4 ทุ่ม 25 นาทีเห็นไหมเจ๋งมากๆ
A few moments later.
โอเคตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ 5 จนถึง 6 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คความคืบหน้ากันหน่อยว่าหลังจากที่ได้ลองเอากุ้งเข้าไปอบแล้วเนี่ยกุ้งด้านในจะเป็นยังไงนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างตอนที่ทุกคนถอดอยากจะดูก็คือสามารถที่จะถอดออกได้เลยนะครับตัวเครื่องเขาจะทำการตัดระบบทันทีตอนที่เราถอดออกมา ออกมาได้เลยหน้าตาดูดีเลยทีเดียวเราจะเห็นได้ว่ากุ้งเนี่ยมันจะสุกเท่าๆกันทำไมถึงสุกเท่าๆกันรู้ไหมเพราะว่าเจ้าเครื่องทอดตัวนี้เนี่ยการทำความร้อนเนี่ยเขาจะทำความร้อนแบบ360องศาการกระจายความร้อนเนี่ยจะทั่วถึงครอบคลุมหม้อแทบทั้งหมดเลยเวลาที่มันสุกเนี่ยมันก็จะสุกพร้อมกันทั้งหมดเลยหน้าตาดูดีนะทุกคนนี่ผ่านมาแค่ประมาณ5นาทีเท่านั้นนะลองเอาเข้าไปอีกสักนิดแล้วเรามาอัปเดตตอนที่มันเสร็จกันนะครับเวลาที่เราจะใช้งานอีกก็แค่เสียบเข้าไป หม้อทำการทำงานอัตโนมัติ very good มากๆ
2,000 years later.
เสียงสวรรค์มาแล้วครับทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับณตอนนี้ก็หมดเวลาเรียบร้อย12นาทีกับการทำเมนูกุ้งอบชีสเรามาลองดูกันซิว่าด้านในจะเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นสุดๆเลยไม่รู้ว่าคลิปนี้จะล่มหรือเปล่าเพราะว่าซื้อกุ้งมาแค่3ตัวกุ้งก็ราคาแพงแพงทุกคนโลละ700ขนาด3ตัว199 บาทอารมณ์เสียมาเปิดดูกันดีกว่าครับทุกคนลุ้นไปพร้อมๆกันนะจ๊ะโอ้โห ทุกคนดูสีสันครับโอ้โห คลิปนี้ไม่ล่มแล้วทุกคนสีคือดีมากๆสีดีมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ผมว่ามันกำลังดีนะดูจากเนื้อสัมผัสผมทำอาหารไม่ค่อยเก่งนะแต่ผมคิดว่าน่าจะกินได้แล้วเห็นไหม ชีสเยิ้มเลยทุกคนสุกเท่ากันน่ากินน่ากินจัดจัดบอกได้แค่นี้สีกุ้งคือดีมากชีสเยิ้มๆเดี๋ยวเรามาลองดูสักตัวสิตัวตรงกลางก็จะประมาณนี้นะ นี่เรามาดูตัวอื่นซิว่าด้านล่างมันจะสุกหรือเปล่าเห็นไหมทุกคนด้านล่างก็สุกว่ะเฮ้ยเดี๋ยวลองมาแกะดูซิ กินกันเลยแบบสดๆตัวกุ้งจะเป็นยังไงโอ้โหทุกคนใช้ได้อยู่นะ ไม่ได้แห้งมากแล้วก็ไม่ได้แฉะมากเห็นไหมกำลังดีชิมกันโอ้ยเดี๋ยวแฟนเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้นี่หว่า กินกุ้งต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดสิจ๊ะชืบใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดไปทุกคนใครที่ดูตอนกลางคืนก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ ใช้ได้นะผมว่าเวลาที่เขาคำนวณมาเนี่ยมันกำลังดีนะเนื้อกุ้งไม่แข็งจนเกินไปเนี่ยเนื้อกุ้งกำลังพอดีเลย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเต็ม10ให้สักประมาณ 9.8 ให้เต็ม10เดี๋ยวจะหาว่าอวยกินได้กินได้ สุกหมดเลยเห็นไหมทุกคนชีสเยิ้มเลยอ่ะทุกคนใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดไป อ๋อ Very good ใครที่ทำอาหารไม่เป็นเนี่ยหรือว่าไม่ค่อยเก่งเหมือนผมเนี่ยผมว่าสูตรที่เขาให้มาเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับความร้อนระยะเวลา ทำออกมาได้ perfect ใช้ได้ทุกคน โอเคเราทำเมนูที่มันมีมาให้ในตัวเครื่องแล้วเดี๋ยวต่อมาเรามาลองทำเมนูที่ไม่มีในตัวเครื่องดีกว่าทุกคนอยากจะรู้ไหมว่ามันรอดหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเมนูถัดไปครับที่เชฟแม็กจะมารังสรรค์กันเดี๋ยวเรามาลองทำของหวานอย่าง honey toast กันเพราะผมเชื่อว่าคนที่มองหม้อทอดไฟฟ้าไร้น้ำมันแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่เปิดร้านกาแฟหรือว่าเปิดร้านที่เกี่ยวกับร้านเหล้าเอาไว้พวกทอดเฟรนช์ฟรายทอดไก่ขายลูกค้าอะไรประมาณนี้แน่นอนครับ พอมันไม่มีสูตรอาหารไม่มีระยะเวลาไม่มีอุณหภูมิบอกวิธีการทำก็ง่ายๆจริงๆแล้วเวลาที่เราทำพวกนี้อย่างผมซื้อ honey toast มาจากแมคโครด้านหน้าถุงเนี่ยเขาก็จะมีบอกวิธีการอบแต่เนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปดูก็ได้เพราะว่าวิธีการอบตรงเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นหม้ออบที่เป็นหม้ออบแบบเป็นทางการเลยนะครับจะไม่ค่อยเกี่ยวกับพวกหม้อทอดไร้น้ำมันสักเท่าไหร่แต่ที่ผมต้องหยิบยกมาให้เพื่อนได้ดูกันสำหรับเมนูนี้เนี่ยผมอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูว่านอกจากที่มันจะทอดนอกจากที่มันจะละลายน้ำแข็งนอกจากที่มันจะอบพวกผลไม้ได้แล้วพวกเมนูของหวาน ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน ผมได้ไปลอง search ใน Google อุณหภูมิที่จะต้องใช้ เวลาที่จะต้องใช้ ถ้าใช้บนหม้อทอดไร้น้ำมัน จะต้องใช้อุณหภูมิประมาณ 170 องศา แล้วก็ใช้ระยะเวลา 5-6 นาที จะใช้เป็น 180 ก็ได้ ถ้าใช้เป็น 180 ก็ใช้สักประมาณ 5 นาทีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยดีกว่านะทุกคน ถ้าไม่ใช่เมนูที่อยู่ในสูตรอาหารในแอป วิธีการใช้ก็ง่ายๆ ให้เราเลือกการใช้งานคำสั่งเมนูด้วยตนเอง เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกใช้บนแอปก็ได้ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้บนปุ่มแมนนวลบนปุ่มการใช้งานตัวเครื่องก็ได้ เดี๋ยวผมจะมาลองใช้ให้ดูบนปุ่ม แมนนวลให้ดูก็แล้วกัน ก่อนอื่นก็เปิดเครื่อง เสร็จก็หมุนเลย เลือกคำว่า ด้วยตนเองปั๊บแล้วก็เลือกอุณหภูมิ หมุนไปที่ 180 องศากดตกลง แล้วก็ตอนนี้เราก็เลือกระยะเวลาที่ผมดูมาก็ประมาณ 5-6 นาทีอ่ะผมเอาสัก 6 นาทีก็แล้วกัน ใช้งานก็กด ตกลงได้เลย 1 ครั้ง เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าจะเอาไปใช้ทำฮันนี่โทสเนี่ยหม้อทอดตัวนี้จะไหวหรือเปล่า เดี๋ยว 6 นาทีเรามาดูกันครับ
6.5 hours later.
ครบ 6 นาทีเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าหน้าตาฮันนี่โทส จะเป็นยังไง ใช้อุณหภูมิประมาณ 180 องศา แล้วก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 6 นาที แอบรู้เหมือนกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือหน้าตาทุกคนครับ โอ้โห ใช้ได้นะ กรอบนะจ๊ะ เห็นไหมกรอบๆเด้งๆเลยนะครับเฮ้ยใช้ได้อยู่นะทุกคนเดี๋ยวลองออกมาดูดิ ทุกคนได้ยินเสียงความกรอบคำกรอบไหมคำกรอบกรอบเลยอะ่ะ คือหน้าตาใช้ได้เลยนะ สีคือสวยเลยแหละ ซื้อไอติมมาใส่ใส่น้ำผึ้งมีวิปครีมหน่อยนี่เดี๋ยวลองผ่าดูซิใช้ได้ไหมเดี๋ยวผมลองจับดูนะครับว่ามันเย็นไหมข้างในไม่เย็นนะครับ คือใช้ได้เลยนะทุกคน สีสัน อะไรแบบเนี้ยนะครับ ใครที่เปิดร้านกาแฟเนี่ยเหมาะเลยนะ อบขนมปังอะไรเงี้ยสบายๆนะครับ หรือใครที่ทำเค้กอะไรเงี้ยทำได้ เพราะว่าในแอปเขามีสูตรการทำเค้กทำขนมด้วยเดี๋ยวลองชิมเป็นไง ฮันนี่โทสต์เปล่าๆก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยยังกรอบทุกคนกรอบมาก Very good very good จริงๆ เป็นคลิปที่รีวิวแล้วมีความสุขเหลือเกิน ส่งมาบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวมีพวกที่ทำเกี่ยวกับอาหารเนี่ย นี่คือการทดสอบผมได้มาทำการทดสอบแบบสดๆให้ดูแล้วเป็นไงบ้างครับโดนใจกันหรือเปล่าทั้งเมนูที่มีอยู่ในแอป แล้วก็เมนูที่ไม่มีอยู่ในแอป จริงๆได้ทำอีกหนึ่งเมนูก็คือตัวไก่ทอดไก่ย่างสุกเสมอกันลองให้น้องๆทีมงานได้ชิมเดี๋ยวจะขึ้นภาพไว้ให้น้องๆถูกใจมากๆนี่คือการทำอาหารทั้งหมดของเจ้าเครื่องทอดไฟฟ้าไร้น้ำมันตัวนี้นะครับ Mi Smart Air Fryer 3.5 ลิตรโดยรวมถูกใจ Very good มากๆครับ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาถามทีมงานครับ หลังจากที่ได้ทอดไก่บนหม้อทอดไร้น้ำมันของ xiaomi ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ เริ่มจากน้องนายก่อน
โอ้ยสุกมากครับผม
สุกหรือไม่
<laughs> สุกสุกครับ
สุกใช่ไหม
ใช่ก็มันไม่ค่อยมันเท่าไหร่ด้วย
มันไม่ค่อยมันใช่ไหมโอเคนะ
นี่ถือว่าโอเคนะ โอเค
น้องอิงเป็นไง สุกไหม
สุกครับ
สุก
กำลังดี
กำลังดีใช่ไหมทีนี้เรามาถามอาจารย์บ้างนะครับ อาจารย์เป็นไงบ้างครับ
ผมว่าดีครับสุกดีครับ
สุก
แล้ว
ไหมสุกจริงๆใช่ไหม
สุกครับสุกแล้วก็มียังมี
confirm หน่อย
แน่ครับสุกแน่นอนครับ
10 คะแนนเนี่ยให้กี่คะแนนครับอาจารย์
ผมว่าเต็ม10เลยครับ
เต็ม10เลยใช่ไหมน้องนายให้กี่คะแนน
10แล้วกันฮะ
ให้10เลย
อ่า
เอาไปอีก10เลยครับ
ให้ 10เลยของจริงนะ
พี่แม็กจัดเลยฮะ
เดี๋ยวพี่แม็กก็ขายนะครับ
นี่ยังไม่ได้ไปลงใช่ไหมครับ
เอาไปลงไปเลย จบไปแล้วครับกับหม้อทอดไร้น้ำมันรุ่นใหม่ล่าสุดจาก xiaomi ครับเป็นไงบ้างครับการใช้งานคุ้มค่ากับราคาที่เพื่อนๆจะจ่ายหรือเปล่าคลิปนี้ ตั้งใจทำจริงๆนะครับยังไงก็ลองไปตัดสินใจกันสำหรับใครที่สนใจไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับ 2,499 บาทพร้อมกับของแถมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 มิถุนาสามารถไปหาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายต่างๆของ xiaomi หรือว่าช็อปของ xiaomi ได้เลยนะครับพร้อมกับการรับประกันยาวนานถึง 1 ปีจากทาง xiaomi ประเทศไทยดีจริงๆครับรุ่นนี้เท่าที่ผมลองนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีเลยสำหรับคนที่รักสุขภาพและคนที่ต้องการที่จะประหยัดเงินนะครับนอกจากที่เพื่อนๆจะประหยัดเงินแล้วเพื่อนๆยังได้สุขภาพที่ดีด้วยนะครับ 2 in 1 จริงๆยังไงในคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับเจ้าหม้อทอดไฟฟ้าไร้น้ำมันจากแบรนด์ xiaomi นะครับหวังว่าในคลิปนี้ที่ผมเอามาฝากน่าจะถูกใจเพื่อนๆแต่ชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสวัสดีครับ